สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่กระบี่นะครับกับอ๋องทูริสโมนะฮะแล้วก็อินอินทูริสมีนะฮะ แล้วก็เกลเลก้ายังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะวันนี้เราพาไปบราบราบรานะจะไปหาข้าวกินก่อนไปตอนนี้อยู่ร้านชื่อดังชื่อร้านชวนชิมครับ แบบ food blogger อ่าจังหวัดกระบี่ผมขอเป็นน้ำใจ ที่คุณใส่มาให้ผมดีกว่าน้ำอะไรที่ดังๆที่นี่อ่ะคุณอ๋องขอน้ำตลกตลกสักหนึ่งน้ำน้ำมีน้ำอะไรบ้างครับที่นี่ผมขอดูหน่อย
อะไรนะน้ำระพีพัฒน์
น้ำละพีพัดซะแล้วอะเล่นสะท้อเลยคลิปนี้บอกเลยว่าสำคัญมากพิเศษเราได้แว่นจากโบรอนมานะครับซึ่งเท่มากครับอันนี้เป็นเลนส์จาก Essilor นะครับเปลี่ยนสีได้สวยงามมากครับแว่นสายตาปกตินะครับก็ใครอยากไปตัดก็ไปเลยครับของโบรอนมาแล้วถึงก็เช่ารถนะฮะค่ามัดจำสามพันนะฮะเช่ามอเตอร์ไซค์ค่ามัดจำสามพันนะฮะแต่ค่าค่าเช่าวันละสองร้อยห้าสิบ อันนี้เมนูอะไรครับ
ปลาหมึกไข่
นี่หมึกไข่
หนูขอน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ไหม
ภาษาใต้เรียกว่าอะไรภาษาใต้หมึกไข่ อ๋อโอเคหมึกไข่อะไม่รู้อะอ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวดีกว่าไปครับเดี๋ยวเรา กลับไปที่โรงแรมกันนะครับที่โคซี่นะครับ Honda Click
นี่โฆษณาเข้า
Honda Click
ไหนขอลองแบบว่าในแบบโฆษณาดิ
คลิกสิแล้วคุณจะรู้ว่าแรงแค่ไหน
คลิกอะไรวะ
ไปเลย กลับไป ตอนนี้เราอยู่กันที่วังทรายซีฟู้ดนะครับ เป็นวันที่สองของกระบี่ของเรานะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนรักผมด้วยนะครับ อ๋องตูริสโมนะครับเขาบอกว่าให้ผมเก็บฟุตตอนเขาขี่มอเตอร์ไซค์เพราะว่าเขาจะเอาไปทำเป็นแบบว่าถ่าย คลิปเขาครับวิดีโอเขาจะทำ vlog เป็นยูทูบเบอร์เขากำลังเดินทางสายแจ็คแปปโฮอยู่นี่คือบรรยากาศร้านวังทรายซีฟู้ดนะครับซึ่ง ตรงนี้พิเศษมากคือเดินลงมาก็เนี่ยชิวๆเลย สาวๆก็มาถ่ายรูปเล่นกันได้ มองออกไปไม่มีทะเลเพียงแค่นั้นแหละประสาทกินทันทีอุบรรยากาศดีมากครับที่กระบี่ร้านวังทรายซีฟู้ดแต่ผมให้ดูข้างหลัง Only you เหมาะสำหรับคนที่บรรยากาศอยากจะ move on นะฮะ แต่ move on ไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นเพลงไว้ด้วยนะครับ บอกตัดต่อบอก editor It's time to move on now. Bye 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 bye. คุณเกลรู้สึกไงครับทริปทริปนี้เรามากันแบบไวๆ
สนุกมากเลยนอนอิ่ม
สนุกตรงไหนเนี่ยรู้สึกว่ามาคือมาทำงาน
นอนอิ่ม
ฟันเหลืองมากเลยนะคุณเกลเกิดวันเกิดวันจันทร์มาเนี่ยโอ้โห
Only you.
เหม็นด้วย คืออยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งคืออยากให้มาคนไทยมาช่วยกันเที่ยวที่ไทยด้วยกันนะครับ เพราะว่าซบเซามากผมเดินดูแบบริมหาดอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นกระบี่ไม่ว่าจะเป็นกระบี่ภูเก็ต หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ พัทยาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าช่วงนี้เงียบมากๆครับ ก็ยังไงฝากให้มาเที่ยวไทยกันด้วยนะครับ ถ้าคนไทยไม่ช่วยไทยแล้วเราจะช่วยใครกันเล่าอันเนี้ยเป็นไง มีคำคมคำคมนะ ผมนี่ก็มาชิวๆพักที่โรงแรมโคซี่ต้องขอบคุณโคซี่ด้วยนะครับ ขอบคุณแว่นโบลอนนะครับ แล้วที่สำคัญต้องขอบคุณไปมากกว่านั้นก็คือเพื่อนๆที่ยังติดตามดูช่องขอบคุณเสื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวแท็กขึ้นให้แล้วกันนะครับว่าร้านอะไร เป็นเสื้อ oversize นะ น่ารักน่ารัก เหมาะสำหรับคนขี้เกียจที่ไม่ชอบรีดเสื้อนะครับ อันนี้เขาคุณคุณจะซับมายับแค่ไหนเขาก็เรียบให้คุณได้เสมอครับ เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันนะครับ ฝากเพื่อนๆที่ยังกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ เผื่อจะมีอะไรสนุกๆมาให้ดูกันนะครับ ไป let's go อันนี้อาหารครบแล้วใช่ไหมหกอย่าง เดี๋ยวเรามากินกันทีละอย่างดีกว่า ชิมชิมหน่อยชิมหน่อยอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ ใครดูไม่ออกก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะ ฉันว่าฉันอยากกินอันเนี้ย ฉันอยากลองกินหอยแครงแบบแม่สตางฉันชอบ คุณอ่องกับผมนี่เขาก็อยู่กันมาตั้งแต่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยอนุบาลแต่ก่อนคุณอ่องเขาปัญญาอ่อนอยู่ เล่นกระเจียวอยู่เลยครับ อันดับแรกเดี๋ยวลองมาชิมหอยแครงจากร้านบางทรายซีฟู้ดว่าผมจะให้ความสดใหม่และความอร่อยอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเอง
อืม
อื้อหือ น้ำจิ้มซีฟู้ดดีมากอ่ะเป็นหมึกไข่ย่าง อือหือ เฮ้ย วันนี้ประทับใจ มีความรู้สึกสด แต่ว่าหมึกอาจจะตัวเล็กหน่อยมันไม่ใช่หน้าหมึกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่รู้ก็พูดไปเรื่อยอะ ถ้ารู้คงไม่พูด
อันนี้ก็คือปลาหมึกย่างนะคะ
คือใครเขาดูไม่ออกเขาดูเป็นกุ้งหรือไง อะไรวะ
อืม ทำจิ้มเด็ดอ่ะ
ดูมันจิ้มดีมากแต่ผมจะรีวิว ปลาเลยนะปลาผัดปลากระพงอะไรนะพี่อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อหมาครับ
พี่หมานี่ออก YouTube อยู่เนี่ย รู้จักว่าแจ็คแป๊บโฮอ่ะ ไม่ใช่คนละคน ปลา ฉันอยากลองกินปลามากฉันอยากลองมานาน อืม มีกลิ่นกะทิค่อนข้างแบบเยอะไปหน่อยแต่ตัวปลาก็สดครับแต่อันนี้รู้สึกแบบไม่ค่อยเผ็ด
ก็เผ็ดอยู่นะกินคำที่สองอ่ะ
คำแรกเขาว่าไงนะ
พอใช้ได้
คำที่สอง
เผ็ดจัด
ยังไง ตลกสิฉันอยากลองฉันอยากกินมานานแล้วกุ้งผัดพริกสดที่กระบี่เนี่ย
ตักให้บ้างดิ
กุ้งผัดพริกสดจะมีความแบบ เราพูดตรงๆเลยน่าจะเป็นกลิ่นกลิ่นพริกจะแรงมากอะ เผ็ดปลาย คือเหมือนเผ็ดฉุนนะ ไม่รู้เขาใช้พริกอะไรพริกหนูปะ
Only you.
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเจอกัน อะไรของคุณเนี่ย ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สระว่ายน้ำของโคซี่นะครับ โรงแรมที่เรามาพักกันนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแบบสี่เอ้ย ไม่ถึงว่ะ ทุ่มสองทุ่ม นี่ก็ชิลมากเลย คือบรรยากาศค่อนข้างแบบ feel good อะมันนอนสบายๆได้เลยครับ เพราะว่าดูครับ มาครับ วันที่สามสำหรับการอยู่กระบี่ แล้ววันนี้แล้วเป็นวันที่เรากลับบ้านเราแล้วรออยู่แล้วถึงว่าทำไรอะทำไรกันเนี่ยทำไรกัน เล่นเล่นเล่นรถเนี่ยชื่ออะไรอะชื่ออะไรแสดงชื่ออะไรอะ
ผู้กันครับ
ผู้การเสือเสือเท่าชื่ออะไรอะสวัสดีกล้องไหมสวัสดีกล้องเดี๋ยวสวัสดีกล้องก่อนสวัสดีครับสวยๆอ่าแนะนำตัวครับ ชื่อเด็กชายคุยกับใครครับเนี่ย เด็กชายอะไรครับ
เพชร
เด็กชายเพชรนามสกุล
คุณช่ำมวย
อ่ะ พูดเองดีกว่า มา นี่คือบรรยากาศริมเล ถามว่าไหวไหม ไหวอยู่เหนื่อยใจแต่ไหวอยู่
เราควรเดินในร่มไหมหรือยังไง
เฮ้ย โห มาทะเลมาเดินในร่ม เออ เดินเดินในร่มแหละ เจอกันตรงนั้นยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกดดิ่ง กดทุกอย่างนะครับ
ช่องเกเรก้า
อะไรครับเนี่ย คืออะไรครับเนี่ย A Armmksn นะจ๊ะเดินมาถึงแล้ว เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะและที่จริงสิ่งที่ขึ้นอยู่ตรงป้ายจริงๆมันเป็นเรื่องของจิตสำนึกครับ ไม่ควรขึ้นอะไรแบบนี้อยู่แล้วห้ามนำห้ามนำภาชนะที่ทำด้วยโฟมไปในอุทยานอะไรแบบเนี้ย รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องรู้ตัวอยู่แล้วว่ามัน หรือว่าเอาเข้ามาแต่ว่าเขาแก้ปัญหาที่ต้นต้นเหตุเลยก็คือ ห้ามอย่าเอาเข้ามาเลย เพราะถ้าเข้ามาแล้วก็นึกออกว่าก็ทิ้งกันไม่รู้เรื่องกล้องเบี้ยวนะครับต้องไปโดน
คือที่นี่เป็นเขตอุทยานแห่งชาติ
อะไรอะไรอะไรเนี่ย
หาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี National Park อะ
นี่ <laughs> National Park ออกกล้องอะแต่ว่าอยู่หลังกล้อง National Park สวยงามกระบี่เที่ยวกันเดี๋ยวรอบหน้าไปเที่ยวที่ไหนหรือไปทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็เจอกัน
Let's get it.
Let's get it.